เมื่อกี้กูเห็นคอมเมนต์เมื่อกี้ดีมากบอกว่าพี่ครับวันนี้ผมเครียดข่าวการเมืองมากพี่โอ๊ตช่วยทำให้ผมหายเครียดมึงไม่ต้องห่วง
ครับ อ่า
นะกูก็เครียดเหมือนมึงนั่นแหละกูก็เครียดเหมือนมึงนั่นแหละ นะ
<laughs>
ไปด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นกันเพราะวันนี้แขกรับเชิญเรามาแล้ว
ใช
น้อ่งเอิร์ธครับผมโอ้โหน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆ
สวัสดีค่ะ
EarthPatravee
วันนี้เรามาเป็นแบบสามอ
3 อโอ๊ตเอิร์ธอาร์ต
โอ้ย
เออ
มีอีกอองอยู่ข้างบน
อ๋อมีอุ่นด้วยนะมีอุ่นภาคภูมิด้วย
เออ
เดินเป็นสัมภเวสีวนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวก็แวะมาเดี๋ยวก็แวะมา
โอเค
ตัวเป็นสาว
ชื่อเอิร์ธนะคะ
ชื่ออาร์ตนะครับ
โอเคค่ะ
นู่นชื่อโอ๊ตนะฮะ
ครับผม ส่วนอันนั้นอู๋นะครับ
ครับ
อันนั้นอู๋
นี่ค่ะ
อู๋โอมโอ้ พอดีเลยค่าออค่าออ
เอ้ย
ฟี่ยิ้มเชียนะฟี่
พี่บอกว่าโหดีใจจังเลยครับชื่อไม่ได้เป็นออ่าง <laughs> นี่แต่ว่าผมเป็นศิษย์น้องเขานะ
เฮ้ย
ด้วยอายุผมอาจจะแก่กว่าแต่ว่าด้วยแบบคุณวุฒิวัยวุฒิ
โอ้โห
ผมเป็นศิษย์น้องเขา
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นรุ่นน้องเหรอคะ
ผมเป็นรุ่นน้องเพราะผมเข้าไปไว้หลังเขา
อ๋อ อ่า
เขานี่คือศิลปินไวท์มิวสิกมาก่อน
อ๋อ
รุ่นแรกไม่ใช่รุ่นแรก
น่าจะรุ่นหนึ่งเลยเพราะว่ารุ่นที่พี่อาร์มทำพอดีตอนนั้นก็มีเอิร์ธมีพี่ป๊อป
เหรอ มีอะตอม
อืม
มีอะตอมซึ่งอะตอมตอนนั้นก็มาจากสนามหลวงถูกไหมเพราะว่าพี่อาร์มไปช้อป่ปิ้งมา
อะไร ใช
พี่อาร์มไปช้อปปิ้งอะตอมที่สนามหลวงมาเหรอ
ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะ
แบบมันมีค่ายชื่อสนามหลวง ไม่ใช่ไอตอมเดินถือกีตาร์แล้วก็เดินเตะฝุ่นอยู่สนามหลวงแล้วพี่อาร์มไปโอบอุ้มมาดูไม่ใช่ไอสัตว์มันคนละเรื่องกัน
โทษทีโทษทีโทษที
แต่ว่านี่เขาเป็นศิษย์พี่ผม
อ่า
เขาเติบโตเปลี่ยนค่ายไปแล้วผมเข้าพอดี
อ่า
สวนทางกัน
โอ้ศิษย์พี่มีอะไรจะแนะนำศิษย์น้องไหมล่ะฮะขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยโหไม่ต้องแนะนำเพราะว่าพี่ก็ออกจากตรงนั้นแล้วเหมือนกัน <laughs> พี่ก็ออกมาอยู่เองเป็นศิลปินแบบว่า
ตึกน่ารักมากเลยอะที่เนี่ย
เฮ้ยที่นี่เหรอ
เออน่ารักมากเลยรูปอะไรแบบสวยมากข้างนอกแบบอยากจะรับสมัครเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อุ๊ยอุ๊ย
อ้าวไอ้เฮียมาก็หางานแล้ว
<laughs>
มาก็มาหาเงินเดือนแล้ว เมื่อกี้ยังบอกกันอยู่เลยว่าเอ้ยเป็นไงมั่งงานเดือนนึงกี่พอได้ค่ะพอได้ค่ะ
เออ
ได้อยู่ค่ะพี่ได้อยู่
ไม่ ที่นี่เต็มแล้วเอิร์ธ
เต็มแล้วเหรอ
อุ้ย
เต็มแล้วพวกพนักงานไม่ค่อยรับหรอก
อืม
ไปที่อื่นเถอะเอิร์ธ
ของมึงกักไว้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีคอมเมนต์มาครับโอ้ยินดีกับเอิร์ธด้วยนะครับที่ได้กลับประเทศไทยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เอิร์ธนะครับอีกคนนึงเขา
ค่
ครับ
กลับมาครับ
ะ
ครับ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 
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะก็ รถติดนิดหน่อยค่ะ
ครับผมชอบเพลงทะเลใจมากครับ
เรา cover เพลงนี้เหรอ
ไม่ใช่ทะเลใจคาราบาวไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย
อ่า
ไม่เห็นชอบครับ
ครับหมายถึงไม่เห็นชอบมึงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมน่ารักจังเลยครับ
อ่า
ครับ
รู้จักครั้งแรกตอนพี่เอิร์ธเล่นฮอร์โมนครับ
อ่า
โอ้โห น่ารักสุด
จริง
เนี่ย
ๆ
เปล่า
เนี่ยเนี่ย
จริงๆพี่ดูเนี่ยตอนนั้นอะ
น่ารักเนาะอุ้ยตายละ
มันเป็น
อันขวานี่ก็คือเหวออยู่นะ
นี่ 11 ปีที่แล้วนะ
ไม่ของเอิร์ธเนี่ยถือว่าเป็นศิลปิน cover ยุคบุกเบิกเลยป่ะ
ใช่ถือว่าแบบเป็นยูทูบเบอร์ยุคแรกอยู่นะคะ
ใช่ป่ะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นคน
แล้วเขาเคลมตรงนี้เลย
cover ในตอนนั้นน่ะ
โหน่ารักเลยอ่ะ
คิวอ่ะ
น่ารักสุดๆหนูแบบไปเอาความสามารถร้องเพลงกับเล่นกีตาร์มาจากไหนอะเรียนเหรอ
ใช่ เออ
จริงๆตอนเด็กๆอะค่ะเริ่มมาจากไวโอลิน
แล้วหนูไปเรียนกีตาร์ตอนไหนอะ
ก็เหมือนให้เพื่อนสอนอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วคุณก็ไปต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศ
จริงๆเป็นแค่ diploma ค่ะเป็นแบบคือเหมือนเรียนนิเทศเนี่ยแหละเรียน
อ๋อ
diploma คืออะไรฮะ
เขาเรียกใบอะไรวะ
อนุปริญญา
โอเค
feel ว่าหนูเรียนจบนิเทศเรียนภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อือหือ
อืม
ก็ได้มาเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินแล้วแต่ไป
ได้เป็นศิลปิน
diploma ที่นู่น
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพอได้เป็นศิลปินแล้วว่าเกิดเสีย
อ่า
self ขึ้นมา
อืม
อ่า
ว่าอ้าวฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการแต่งเพลงเกี่ยวกับแบบ
อ๋อเฮ้ยเพลงนี้คีย์อะไรเพลงนี้คอร์ดอะไรมันก็ตอบกึกกึกกักกักมันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีความรู้
อ่า
ใช
แล้ว
่
หนูก็เลยไปเรียน
เราไปที่นู่นแล้วเราห่างกับแฟนป่ะมันไม่ค่อยได้เจอกันไหมช่วงนั้น
ฮะ ไม่มีค่ะ
กลัว
อ่า
กลัวกลัวกลัวรออยู่เพราะตอนนี้ชาวเน็ตแม่งมีแต่เรื่องเนี้ย
อืม
ชอบอยู่คนเดียว introvert แฟนไม่ว่าหรอครับเนี่ยอยู่เงียบๆแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอครับน่ารักแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอครับ
อันนี้มันเป็นวิธีการถามแบบหนึ่ง
วิธีการแบบว่าฟอร์มหมาแก่ครับฟอร์มหมา
อ๋อ
ใช
แก่
่
บ้านไกลแบบนี้แฟนไปส่งไหมครับ
นี่
ปสองไหมล่ะ
อ่า
เนี่ยทำผมแดงแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอครับ
<laughs> ชอบอ่ะ
เออแล้วสรุปว่าไหม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไม่ว่าค่ะไม่ว่าไม่ว่าค่ะไม่ว่า
อ่า
โอเคชาวเน็ตได้คำตอบแล้วนะ
เออ
เข้าใจตรงกันนะ
จบนะ
โอเคนะ
แฟนว่ากี่โมงอ่ะไม่ใช่แฟนว่ากี่โมงอ่ะไม่ใช่
โอเคนะ
คนถาม
<laughs> ไปพวกเราแยกย้ายเว้ย
คนถามอาทิตย์หน้าใครมาครับ
ทุกคนจะออกจากรายการแล้วเหรอ
<laughs>
คือ รายการเพิ่งเริ่มเองนะ
<laughs> เราไปกันต่อเลยครับพี่
เออ เนี่ยดูสิทุกคน ไม่ยังไม่ถึงยังเนี่ยยังเรียนมัธยมอยู่เลยยังไม่ถึงมหาลัยเลยอะ
แล้วตอนไปเรียนอ่ะสนุกไหมยากป่ะไม่ใช่
แฟนไม่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แหมไอเราก็หัวไว
แหมเคิม
อ่ะนะ
ไอเราก็ไปหัวไวซะด้วยดิพลมาเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่า เกี่ยวกับ songwriting เลยใช่
อ่าฮะ เราเจออะไรแปลกๆไหมมีคนมาจีบมีอะไรอย่างงี้ไหมมีฝรั่งมาจีบมีแบบ
เขาหล่ออยู่นะฝรั่งที่นั่น
มีเขาแบบ What's up bro มีไหม What's up bro What's up bro มีไหม
แต่ว่าแบบ
แล้วมึงก็ตอบไม่ตรงคำถามซะด้วย
ไม่ ไม่มีคือหมายถึงว่าถ้าอะไรแปลกๆสุดก็อาจจะเป็น feel แบบเจอกวางในซูเปอร์อะไรเงี้ยมันไม่รู้
เขาเจอช็อกอะไรอย่างงี้มีป่ะมีแบบ ฮะ
ฮะกวาง
ทำไมมาอยู่ตรงนั้นอะ
เรนเดียร์ในซูเปอร์
เหรอ
เรนเดียร์มันมีจริงไหมพี่
ไม่กวางแหละกวางไม่คือกวางแหละโทษที
เข้าใจค่ะชื่อพันธุ์ไปด้วยไอ้เหี้ยมีคนถามว่ากวางนี่มันขวางประตูเหมือนหมาหน้าเซเว่นบ้านเราไหมครับพี่
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอเค
อ๋ออยู่ข้างในเลยเหรอที่นี่
อยู่ข้างใน
ไอ้ที่อยู่ข้างในแปลกกว่าอยู่ข้างนอกอีกนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เอ
เออ
มีก้วางเรนโบว์ไหมครับ
ย ไม่มีครับครับผมเจอคนแบบพี่โอ๊ตไหมครับคนยังไงครับคนบ้ากามเหรอครับ ครับผมครับผม
กวางกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับในนั้น
มันทำอะไรอ่ะมันไปทำอะไรกวางมันไปทำอะไรใน
ไม่รู้เลย
ไปเดินเล่นอย่างเงี้ยเหรอตากแอร์
เหมือนมันเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคนอะ
ฮะ
อาจจะไม่ใช่กวางก็ได้นะอาจจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นตัวแปลกๆอะ
ลักษณะคล้ายๆกวางแหละอะนะ
ตัวแกะอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดู
อะไรกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมยิ่งคุยยิ่งงงวะ
ใช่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 
เหี้ย แล้วพอกลับมาหนูก็กลับมาทำอัลบั้มเลยปะ
อ่านคอมเมนต์ปุ๊บหัวมันไปเลยอะแป๊บนึงนะคะขอ <laughs> กลับมาก็อยากจะ
<laughs>
produce เองอยากจะแบบเหมือนคิดลายต่างๆเองอะไรเงี้ยก็กลับมาเป็นเด็กมีไฟมากๆคนหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วไอ้อัลบั้ม
เพลงเลย
Earth Tone เนี่ยมันเป็นอัลบั้มแรก
ไอ้อัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มเหมือน feel อินดี้ค่ะใต้ดินเหมือนอายุ20อะจำได้เพราะว่าเหมือน feel ว่าแบบเปิดวิกิพีเดียตัวเองตอนโตแล้วแบบ EarthPatravee อัลบั้มแรกอายุ20อะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เขาบอกพี่เอิร์ธมีไฟใช่ไหมครับตอนนี้ผมมีฟอยล์พอดีเลยครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
มีคนถามว่าตอนปล่อยอัลบั้มใต้ดินเนี่ยมันงอกขึ้นมาบนดินบ้างไหมครับนะครับอัลบั้มนะครับไม่ใช่หัวมันนะครับหัวมันนะครับหัวมันนะครับเฮีย นะครับผมใต้ดินมียุงนะครับ <laughs> แล้วในเพลงมีกวางไหมครับเขายังไม่ไป ตอนนั้นเขายังไม่ไปเขายังไม่ไป
คุณชายถามว่านั่งเครื่องบินไปเหรอครับ
เอาไอ้เฮีย ขี่กวางมั้งไอ้สัตว์ ไอ้กวางที่จอดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นน่ะกวางเขา ครับผม มีคนถามว่าที่ออสเตรเลียหมีโคล่าเนี่ยมันซ่าๆไหมครับ อันนั้นโคอาล่านะไม่ใช่โคล่าไอสัตว์นั่นมันโค้กไอชิบหาย
ครับ เห็น feel อย่างนี้น่ารักแบ๊วๆนี่บอกว่าตอนเด็กๆเคยมีทาเล็บดำด้วยเหรอฮะ
ตอนเด็กอยากเป็นเอฟริลลาวีน
เฮ้ย
อยากเป็น
emo
ใช่เป็นเด็ก emo
เยี่ย
เจาะหู7รูตอนนี้ก็ยังมีนะแบบยังไม่ตันอะแต่ใส่ไม่ได้แล้วตรงนี้ตอนนั้นเจาะแล้วเป็นหูดเจาะแล้วเป็นหูด
โห
เมื่อยคอเลยวันนี้
เคย
ถอดแล้วเป็นหูด
เห็นไหมอะมันเจาะคือเจาะตรงนี้ใช่ปะแต่มันเป็นหูดอีกอันนึงอะ
ครับผม
แล้วก็เลยปล่อยมันตันไปอันเนี้ย
มันคืออันนี้เขาเรียกแผลคีลอยด์ใช่ไหม
เนี้ย
ก็เลยปล่อยตัน
ใช่ใช่ก็แต่ตอนนี้ก็
ก็เลยปล่อยหูดตันไป
<laughs> ใช่มันไม่ใช่หูดหรอ
<laughs>
หูดไหลตัว
ไม่ใช่ครับอันนั้นหัวไหล่ตูดครับ
<laughs>
<laughs> จากเพลงแล้วก็กลายมาเป็นเรื่องหูดเลยครับ
นี่มีคนบอกทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เอิร์ธหิว
แต่ก่อนเป็น
อ่าฮะ
คนโมโหหิวก็ในที่ค่ายเหมือน feel ลูกค้าไม่เอางานเพราะว่าเหมือนเราทำผิดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนโทรไปบอกพี่ PR ว่าพี่หนูไม่เอาเงินแล้ว
ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วไม่เอาเงินแล้วอะไรเงี้
ช่างแม่ง
cancel เลย
ย cancel เลยแล้วก็ผ่านเวลาไปกินข้าวอะไรเงี้ยโทรกลับไปพี่เขา cancel หนูไปยังอะ cancel หนูไปยังอะ <laughs> แบบ
<laughs> อ๋อตอนนั้นมันโมโห
เอานะเงินเอาขอโทษทีเมื่อกี้
เราได้กลับไปทำไหมทันไหม
ทัน
แต่ว่าอีกอย่างหนึงคือทำหนูมีงานอดิเรกเยอะมากมีอะไรบ้างเห็นบอกว่ามีชอบถ่ายรูป
แบบ แต่ก่อนชอบถ่ายรูปซื้อกล้องฟิล์มจริงๆหนูก็ดูของพี่อยู่
อ๋อเหรอถ่ายรูปฟิล์มบ้านไป
ถ่ายรูปฟิล์มก็จะมีแบบ IG ถ่ายรูปเลยนะคะคือหนูมี IG แยกเยอะมากเลย
มีไอจีอ่านหนังสือด้วย
ใช่เวลาอินเลยก็จะอินเลยสมมติอินรีดผ้าอย่างเงี้ยก็จะรีดผ้าทั้งวันเลยแบบ
ฮะ
เอิร์ธเอาซาวไปกดแล้วพี่กดไม่ค่อยถูกเลยว่ะวันนี้จังหวะพี่ไม่ค่อยได้
จริงเหรอ
<laughs> มีคนถามว่าแล้วเอิร์ธมีไอจีของกวางไหมครับ
เฮ้ยหารูปเลยดีป่ะอาจจะมี
<laughs> อ่ะมาถึงซิงเกิลล่าสุดหน่อยครับพี่เอิร์ธเพลงอะไรครับ
เอาเราได้ขายของเหรอคะ
นี่ขายของแล้ว
มาสิมาสิมาเลย
โอ้
มาเลย
โห ถึงเวลาที่ต้องการ
มาเลยชื่อเพลงอะไรครับ
ขอไม่เจอเธอค่ะ
ขอไม่เจอเธอ
ใช่นั้น
Wish I never met you ภาษาอังกฤษ
ใช่ อ่านอันที่สับไปสับมาแล้วเริ่มแบบ เหมือนก็อ้องอ้องแล้วนิดนึงอะ
<laughs>
<laughs> ขอไม่เจอหูด
อุ้ยแต่ว่าสีสวยเนอะไฟเฟย location สวยมากโรงแรมเหรอคะ
โรงแรมใช่
โรงแรมเก่าใช่ปะ
โรงแรมเก่าก็เป็นเหมือนเรื่องราวเกี่ยวกับ toxic relationship ค่ะ
อืม อ่า
เวลาที่จบความสัมพันธ์ที่มันอาจจะทำร้ายเราแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่ามันทำให้เราหายไปอ่ะเหมือนความเป็นตัวตนของเราหรือ
อืม
รอยยิ้มที่เราเคยมีมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เราจำตัวเองตอนมีความสุขไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเหมือนเป็นเรื่องที่ว่าไม่ค่อยได้ถูกเล่าสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่งเพลงให้กับเรื่องราวตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
วันนี้อยากมอบเพลงให้กับเราสองคนไหมฮะ
<laughs> ทำไมมารายการนี้เลยน่าจะดีสักกว่า
ใช่ใช่
ลอง ทำให้ทุกคนคอมเมนต์กันมาเข้ามานะคะว่าไม่อยากเจอใครนะคะขอไม่เจอใคร
ครับผม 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 นาง
<laughs> คอมเมนต์เข้ามาได้
เอก MV เป็นหุ่นไหมครับ
ฉันเอง
ฉันเองเหรอ
สักท่อนเหรอสักท่อนเหรอเอาได้ดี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 
หากว่าวันนั้นไม่เจอเธอ ยิ้มที่เคยมีคงไม่หายไป หากว่าวันนั้นไม่เจอกัน หัวใจดวงนี้คงไม่ช้ำใจ หากว่าวันนั้นเลือกจากไป ก็คงไม่เข้าใจว่าฝันร้ายคืออะไร เก็บเศษดวงใจที่มันแตกแทบสลาย และหากฉันนั้นย้อนเวลาได้ จะขอไม่เจอเธอ อ้าว ฮูฮู
โอ้
ฮู
หูดมาแล้วหูดหูด
ฮู
หูดหูดหูดมาแล้ว
ฮู ฮูขอไม่เจอ เธอ
ว้าว โอ้เพราะจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
รับงานคู่กับพี่ไหม
3 ออย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อนั้นเขาร้องดีแล้วเรา
อะไรดีละ
อาร์ตเอิร์ธ
เพลง
และเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรดีคะ
ออนั้นร้องดีหมายถึงกู
ใช่
แล้วเอิร์ธก็ร้องดีมึงไปยุ่งอะไรกับเขา
เคยฟังเพลงพี่ไหม
พี่มีซิงเกิลหนูรู้
ทำไมไม่ cover เพลงพี่บ้าง
หนูเรียนรู้ตอนนี้เลย
ชื่อเพลงหูดที่ยังหายใจ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จัก3อครับรู้จักแต่3ปอครับรู้จักแต่3ปอครับ <laughs> ปิดสวิต3อ
ทำไม3 ออยากติดพวกเราเลย
อ่า
เขาบอกพูดถึงเพลงที่ได้อยู่ในซีรีส์เกาหลีนะครับ
โอเค
Iceman ค่ะอยู่ในซีรีส์
อือหือ
King the Land
โอ
สุดย้อดมากคือเขินมากเลยแล้วก็
ซีรีส์ที่เขามาถ่ายเมืองไทยใช่ปะ
ใช่
แล้วมันไปอยู่ได้ยังไงคะ
ทางทีมงานบอกว่ามีคนมาติดต่อไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็น
อือหือ
feel ว่าเพลงมันเกี่ยวกับ Iceman หรือเป็นผู้ชายเย็นชาอะไรเงี้ยแล้วเขากินไอติมอยู่ในซีนนั้น
อ่า
จะเป็นแบบ feeling ไอศครีมอะไรเงี้ย
เป็นเพลงที่เพราะมาก
อืม
ร้องว่า
Ice Man by the moon and the sun and the sun
Like the moon and the stars in the sky ไอ้เหี้ย
หนูว่านะ
กูก็เคยฟังว่ะ แม่งคุ้นว่ะ
นี่เป็นออนเกาหลีเลยเนี่ย
เหรอ
คิดว่า Facebook จะเมื่อกี้แน่
ไม่ได้พวกพี่ร้องเพี้ยน
ใช่ใช่ใช่
ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยไอ้แมนที่เขาบอกตอนนี้ก็มาเจอความสัมพันธ์แบบนี้เลยครับเพื่อขอกำลังใจนะครับ
แบบ พระเอกเป็นหูดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้พี่ถามอะไรนะตอนแรก
พี่บอกว่ามีคนขอกำลังใจเพราะเขา
คุณภัทรวี
อ๋อ
กำลังเจอความสัมพันธ์แบบ toxic เหมือนกัน
อ๋อก็ขอให้ก้าวแรกออกมาให้ได้ คิดว่าถ้าก้าวแรกออกมาได้ก้าวสองจะง่ายขึ้น
ถ้าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบง
ก้าวที่สองไฟไหม้สบง
ลองนี้ได้อยู่เหมือนกันเนี่ย
ครับผม
ลองนี้ได้ลองนี้ได้
ครับผมแม่แสดงเราดูตลกบ่อย ครับผมมาพี่อาร์ต
ข่าววันนี้ก็ต้องเป็นข่าว
ผมให้คุณอ่านเลย
การเมืองหน่อย
ครับผมต้องเริ่มตรงนี้เลยใครอยากเป็นเศรษฐาชนะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นนายกชนะสิชนะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
เอ้ยแล้วก็ให้กูเลือกตั้งนาน
โอเควันนี้อย่างที่ทุกคนทราบก็มีการเสนอชื่อนะครับสำหรับผู้ที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ช่วงเวลา 4 โมงของวันนี้นะฮะที่ประชุมสภามีคะแนนเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะจำนวน374
ครับ
เสียงซึ่งเป็นจำนวนเสียงที่เห็น
แก เสียงอ่ะ
นี่เขาบอกว่ามากกว่าแต่ว่าตอนนี้สรุปแล้ว
สรุปแล้วนะฮะ
คือ 482เสียงนะ
อืม
แน่นอนเป็นเสียงเห็นชอบ
เฮียทำไมตอนโหวตอีกพักหนึ่งมันไม่เยอะขนาดนี้วะ
ก็แน่นอนว่าที่ประชุมก็เห็นชอบให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30นะครับ
ก็เดี๋ยวรออัปเดตพรุ่งนี้ข่าวพรุ่งนี้อีกทีนึงเราทุกคนก็ออกไปเลือกตั้งแล้วก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปเป็นตามที่หลายๆคนหวังหรือว่า <coughs> นะมันก็จะพูดไงดีว่าก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ดูว่า เขาทำกับพวกเรายังไง
อืม
แล้วก็จดจำไว้แล้วก็คราวหน้าก็สู้กันอีกสู้ไปเรื่อยพวกเราประชาชนก็แค่อย่ายอมแพ้ตอนนี้แม่งทำอะไรไม่ได้แล้วนี่
เราก็จับตาต่อไป
มันเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยรอบหน้าถ้าเราได้เลือกอีกเราก็เลือกจนกว่าแม่งจะได้ที่เราเลือกอ่ะแต่อย่ายอมแพ้พวกเราต้องอย่ายอมแพ้มัน <coughs> อำนาจมันต้องเป็นของพวกเราทุกคนเว้ย
อ่ะโอเค
ก็ยังไงอะถ้านักร้องศิลปินถ้าจะปล่อยเพลงวันนี้ก็เลื่อนไปก่อนนะ
ช่วงนี้ใช้คำว่าช่วงนี้ดีกว่าใช้คำว่าช่วงนี้ดีกว่า
อย่าปล่อยเพลงโทรไปหาสตรีมมิ่งของคุณบอกว่า
ครับผม ครับผม
ให้เบรกก่อนเนาะ
เบรกก่อนพี่
โดนสีสุวรรณแน่โดนสีสุวรรณแน่ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูไม่กลัว
สั่นหรือยัง
เอาพูดชื่อด้วยเขามาแน่คนชื่อศรีสุวรรณมันมีคนเป็นล้านล้านคนที่เขาชื่อนี้กูไม่พูดถึงคนแบบนั้นอยู่แล้ว เสียเวลาเสียเวลา
โอ้มีตบมือใหญ่ด้วย
เวลา
โอ้โห
เดี๋ยวเสื้อคำย่อกูมาอีกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ค่ะ
ไอซ์ครับพี่เอิร์ธดีครับ
ดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฮิมครับ
น้องฮีมตอนนี้เรียนอยู่บ้านหรือว่าเรียนจบแล้วครับ
เรียนจบแล้วครับ
แล้วทำงานอะไรอยู่ครับ
เป็น graphic design ครับ
อ๋อเป็น graphic design โอ
โอ้
อุ้ยแต่เหมือนอยู่ในห้องอัดเลยนะใช่ไหม
เค เหมือนอยู่ในห้องแบบเก็บเสียงอะ
ไม่อยู่
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องอัดของออฟฟิศครับ
น้องฮิมไหนเล่ามาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องฮิมครับ
ครับ
ฮิมจิ๋ว
ก็คือว่าปีหน้าครับจะต้องไปสอบต่อใบขับขี่5 ปีครับก็เลยมีปัญหาเรื่องคือผมเป็นตาบอดสีมันก็เลยจะแบบว่ามันต้องมี
ครับ อ๋อ
test สัญญาณจราจรครับเวลาไปสอบอะครับไฟจราจรมันจะแยกสีแดงกับสีเหลืองไม่ได้ครับ
แล้วน้องฮิมเคยปรึกษาหมอไหม
มันทำอะไรไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีแว่นของคนตาบอดสีป่ะเหมือนพี่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ต
อ่าใช่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบแว่นดำครับถ้าใส่แบบนั้นตอนสอบเขาก็ให้ถอดอยู่ดีครับ
วิวัฒนาการอะเนาะ อ๋อเหรอ
อ๋อแต่ใส่ทำงานได้ถูกป่ะ
ใช่
อ่าใส่ทำงานได้ใส่ขับรถได้
แต่มันราคาแพงอยู่นะครับ
หรออยากรู้อ่ะ
ไอ้แว่น
เคยศึกษาเรื่องนี้ป่ะ
มันมีของต่างประเทศนะครับเป็นหมื่นนะครับแต่ว่า
โอ้
มันจะมีแบบคอนแทคเลนส์ก็มีครับปัญหาก็คือพยายามใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันแบบว่าใส่แบบตามันไม่ยอมให้ใส่เข้าไป
ก็ยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้น ใส่ไม่ยากมันยากแค่แป๊บเดียวถ้าฮิมจะขับรถฮิมก็ต้องใส่
ไม่ถ้าขับรถอะมองได้ปกติครับตอน
ไม่ใช่
คือมีปัญหาแค่ตอนสอบ
สอบมีปัญหาแค่ตอนไปสอบ
มันก็นั่นแหละคือจะไปสอบจะไปทำใบขับขี่ฮิมก็ต้องใส่เพื่อที่มันจะได้สอบผ่านแล้วก็ safe ปลอดภัยกับคนอื่นด้วย
ตอนนี้สิ่งที่เราคุยกันอยู่ในสิ่งที่พี่ห่วงเดียวเลยคือพี่ห่วงว่ามันจะเกิดอันตรายต่อคนอื่นไหมวะอันนี้พี่ก็มองในอีกมุมหนึ่งพี่ก็เห็นด้วยกับชาวเน็ตบางคนที่เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าตามกฎหมายเขาไม่ให้ผ่านนะ
ใช่
อันนี้คือเราพูดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม
อ่าครับเข้าใจครับ
เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวล
อืม
ในการที่เราจะร่วมถนนกับคนที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างฉะนั้นพี่ก็เลยเห็นด้วยกับชาวเน็ตเรื่องนี้มันอาจจะเซนซิทีฟ
อ
กับคนือื่นหมายถึงว่ามันห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนอื่นถ้ามันมีอุปกรณ์อะไรอย่างเช่นคอนแทคเลนส์หรือแว่นตาที่มันสามารถแก้ค่าสีสายตาได้แล้วมัน
ม
ก็ต้องใช้
ทำให้เราเป็นปกติอ่ะพี่อันนี้ในความแนะนำของพี่พี่รู้สึกว่าฮิมก็ควรจะต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเองหมายถึงว่าในเมื่อมันเป็นแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องหาทางแก้ไขมันเพื่อความปลอดภัยต่อคนอื่นคำว่าอุบัติเหตุอะฮิมแม่งเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย
อืม อ่า ใช่
ถูกป่ะ
จริง
มัน
อืม
ไม่มีใครอยากให้เกิด
มันต้องมีวิธีเราว่าต้องปรึกษาแพทย์ด้วยนะอืมเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวไปฝึกใส่
อย่างนี้ตอนเวลาเราไปเลือกตั้งพรรคบางพรรคเราก็กาไม่ได้เลยเพราะเรามองสีแดงไม่ออกใช่ปะล่ะมองสีแดงไม่ออกใช่ปะล่ะ
เราใช้เขียน
ขอโทษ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 
ไม่
โทษพี่กลัวมันเครียดกลัวมันเครียดมันตลกเฉยแต่อย่าไปคิดว่ามันเป็นปมด้อยนะ
<chuckles> อ่า
เออ
อืม
คือมีศิลปินคนหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยชื่อพี่เนียมเขาเป็น artist ที่ตาบอดสีฟ้าเหมือนกันคือพี่
ค่ะ
อือฮึ
นับถือฝีมือเขาสุดๆเลยแล้วพี่อยากได้งานเขามากก็ยังไม่มีโอกาสได้งานเขามาจับจองสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งรู้ว่าเขาตาบอดสีใช่ป่ะแต่เขาเป็นศิลปินอ่ะเขาเลือกเส้นทางเนี้ยใช้ความมานะของตัวเองใช้
อืม
passion ตัวเองว่ากูจะเป็น artist อ่ะแม่งยิ่งทำให้พี่อยากได้งานเขามากขึ้นไปอีกเพราะรู้สึกว่านี่มันคือรางวัลของคนพยายามเว้ย
อืม
งั้นดู warp เขาหน่อยไหมล่ะเขามีรูปแล้วลงรูปไปป่ะ
เอาเดี๋ยวมา โอ้นี่ไงนี่
ลงครับลงครับอันแรก
อา เราจำได้เราจำได้ว่า
นี่คือรูปพี่เอิร์ธเหรอ
ใช่อันนี้มีเรามีรูปนี้อยู่ที่บ้านด้วยนะ
ซึ่งรูปนี้ฮิมทำให้ถูกป่ะ
ใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ครับวาดให้ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาไปจริงด้วย
เรา มีกรอบรูปอันนี้
แล้วก็กรอบมันมี glitter แบบฟรุ้งฟริ้ง
ใช่แบบพลิกได
น่าจะเข้าแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้า
้
อ๋อนี่คือเอาไปให้ที่งานเลย
ใช่ครับ
ไอ้ฮิมมึงมันร้ายนะ
ผมสีดำกับผมสีแดงไหนสวยกว่ากันจะได้ไปทำ
อุ๊ยอุ๊ยไอ้ฮิมมันม้วนแล้วไอ้ฮิมตอบ
อุ๊ย ตอบ
เอา
สีอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้ครับ
เอา
<laughs>
ทีมแฟนฝากถามว่าเคยวาดรูปแฟนบ้างไหมวาดรูปแฟนบ้างไหม
ว่าแต่มีแค่แบบลายเส้นล่างเฉยๆครับไม่ได้
ไม่ลง
เอา
ลงสี
สี
มึงไม่น่าตอบมาเยี่ยม
<laughs> อีตอบมึงยิ่งดูแย่
ใช่ อุ๊ย
อุ๊ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคนคึกคักขึ้นมาเลย
คึกคักคึกคักครับน้องป๊อปใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
น้องป๊อปอายุเท่าไหร่แล้ว
24ค่ะ
24ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับป๊อป
ตอนนี้ทำงานโรงแรมค่ะห้องอาหาร
แสดงว่า
มันต้องรับผิดชอบอะไรบ้างอะในหน้าที่ของหนูเหนื่อยไหม
ไม่เห็นถามคุณ
ไอ้ฮิมมันโตแล้วให้มันดูแลตัวเอง
ใช่ใช่
คำถามของหนูวันนี้คือ
เหมือนเวลาที่พี่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างอะค่ะถ้าเป็นของกินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยถ้าเหมือนเป็นส่วนช่วยอะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเลือกดื่มหรือว่าเลือกทานอะไรอะค่ะ
เราว่าต้องหาว่าเราชอบกินอะไรแหละมันจะมีอาหารที่เป็นแบบโซนของเราอะเนาะ
ชอบทานอะไรแบบ
ซุปไก่หมายถึงว่าซุปไก่ที่ต้มๆอะถ้าสมมติว่าเครียดทุกครั้งจะต้มซุปกินมันอยู่ใน process ของการแบบเดินซุปเปอร์เอาแครอทใส่เอาแบบมันฝรั่งเครื่องไก่อันนี้
ช้อปปิ้งเพื่อคลายความเครียดเพื่อให้สมองมันโล่ง
ใช่แบบ คือเหมือนเราเอาความเครียดไปลงกับอะไรเล็กๆน้อยๆเราช้าลงหั่นนู่นหั่นนี่เอาไปต้มกว่าจะได้กินกินอร่อยจังเลยฉันทำอะไรเงี้ยมันเป็น process ที่สำหรับเรามัน work แต่มันก็ไม่ได้ work สำหรับทุกคนไงเราว่ามันต้องมี safe zone สำหรับตัวเองเราอาจจะต้องรู้ว่าอ๋อเราทำอันนี้แล้วเรา calm ขึ้นเราสบายขึ้น
เรามีสมาธิมากขึ้นโฟกัสมากขึ้น
ใช่ ใช่
ถ้าของพี่คือถ้ากินอะไรเพื่อตัดสินใจถ้าต้องตัดสินใจเรื่องที่มันใหญ่ที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานเกี่ยวข้องกับชีวิตอะไรเงี้ยพี่ก็จะไม่เลือกทั้งกินแล้วก็ไม่เลือกทั้งดื่มหาคนที่มันปรึกษาที่มันจะพอมีเรื่องมีราวที่มันแบบคุยกับเราได้คุยกับเพื่อนคุยกับพ่อแม่หรือคนที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าเราแต่ถ้าอีกแบบนึงถ้าต้องเลือกระหว่างกินกับดื่มอะไรเนี่ยก็ต้องดื่มอยู่แล้วสำหรับพี่นะ
อืม
โล่ง เยี่ยมดี
หายเครียดอะไรอย่างนี้
มันเบา
ถ้าเวลาพี่เครียดใช่ไหมสิ่งที่พี่กินอย่างเดียวเลยคือเล็บ
ฮะ
พี่
กัดเล็บ
ฮะ
ชอบกัดเล็บเวลาเครียดมากๆนะ
มาแล้วมัน
มันช่วย
แล้วก็เวลาพี่ทำอะไรโฟกัสอยู่อ่ะพี่ชอบแบบบี้มือ
โอ้ตกใจ
แบบ
ไม่เหมือนกันเลยชอบเหมือนแบบ
เนี่ยจนเนี่ยตรงเนี้ยพี่แบบด้านหมดเลยเห็นปะทุกนิ้วเลยเนี่ย
อืม อืม
เวลาคนถามอ่ะคนก็ชอบจับมือบางทีแฟนคลับโอ้โหพี่โอ๊ตมือสามกันนะคะ
อืม
ทำงานหนักครับไม่ใช่เลยเฮียกูเครียดแล้วกูบี้บี้ไปเรื่อยแต่ถ้าอย่างของพี่อ่ะอยากจบงานอ่ะสมมติว่าไปคุยงานแล้วจบงานกันกับคู่ค้าธุรกิจหรือว่าคนที่ทำงานด้วยอ่ะดื่มแล้วจบเลยอะไรที่คุยยากๆอยู่ก่อนดื่มพอดื่มแล้วมันจะคุยง่ายเลยมันลื่นเหมือนอาจารย์จอนนี่มันช่วยคุยให้อ่ะ
แต่ต้องประมาณหนึ่งนะอย่าให้ทะลุไปนะถ้าทะ
โอ้ย
ใช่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 
ลุมันจะเป็นลำป๊อปแล้วป๊อปเครียดอย่างงี้แฟนไม่เป็นห่วงแย่
เออไหม
ไม่เป็นห่วงขนาดนั้นค่ะก็เป็นห่วงอยู่
โอเค โอเคพี่ว่าแต่ละคนมันมีวิธีการที่จะโฟกัสในชีวิตหรือโฟกัสในอารมณ์ต่างกันนะพี่ว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จอ่ะมันอยู่ที่ว่าหนูไปเจออะไรแล้วมันถูกจริตมากกว่า
อืม
เราถ้าถามป๊อปล่ะถามพวกเราไม่เยอะแล้วป๊อปกินอะไรหรือว่าป๊อปดื่มอะไรค่ะ
ใช่
ของหนูคือโกโก้เลยช็อกโกแลตเลย
ร้อนหรือเย็นครับ
เย็นค่ะต้องเย็นเท่านั้น
มิ้นท์ไหมมิ้นท์ได้ไหม
ใส่มิ้นท์ไหมใส่มิ้นท์ไหม
หรือว่าช็อกอย่างเดียว
ตอนนี้ช็อกเลยเฮียตอนนี้ป๊อปช็อกไปแล้ว
ช็อกเลย
ใช่ ป๊อปไม่ต้องห่วงตอบไปเลยตอนนี้กล้องป๊อปใหญ่สุดเลยกล้องป๊อปใหญ่สุดเลยป๊อปไหม
แม่งมีคนคอมเมนต์ประชดประชันว่าเธอก็มีของเธอแล้วเนี่ยทำไมเธอไม่ปรึกษาไอ้หน้าจืดนั่นล่ะ เปิดวาร์ปมาแล้วเปิดวาร์ปได้ไหมทำไมอยากเห็นแบบน้องป๊อปกับแฟนเขาเอ้ยโอ้โห
ไอ้ป๊อป
โอ้ยแซ่บ
ไม่
J_ เพชรเหรอ J เพชร
เฮ้ยทุกคนเงียบเลย
เอ้ยหนู
เกงใน J Press
ถ่ายรูปอะไรนะ
J Press เกงใน
โอ้ยเฮีย
โทษครับ
นี่ชอบถ่ายรูปด้วย
เกินไปมากอันนี้มีเพื่อน่
นี นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งสวัสดีมาตามาตาติปาตาเวรมณีเนาะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้ดอนไม่เป็นเวลาเพื่อนคอมเมนต์โอ้เธอ
ระวังเป็นกรดไหลย้อนนะคะ
ใช่แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์เลยเวอร์ แต่เวอร์จริตแบบ feel แบบเหมือนแซวเพื่อนอะเวอร์ไอ้ดอกเวอร์ เวอร์ มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนบ้างไหม
หนูไปบ่อยแต่พี่จำหนูได้หรือเปล่า
อุ๊ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย น้องคุณป๊อปนี่เอง
จับไม่ได้แน่ๆทีนี้
โอ้แม่ชิบหายคุ้นเลย
เดี๋ยวคราวหน้าจำได้แล้ว
เอาที่แล้วพี่ก็พูดแบบเนี้ยเจอกัน
อ้
อ้า
ล่าสุดอะ
าว
ว
หูยหูย
เรียบร้อย
อ่ะช่วงท้ายพี่เอิร์ธฝากกันอีกสักรอบหนึ่ง
อีกสักทีครับ
ลืมไปแล้วเนี่ย
<laughs> ชื่อเพลง
คือเพลงอะไรแล้วเนี่ยคือเพลงอะไรแล้วเนี่ย
<laughs>
ขอไม่เจอเธอค่ะทุกคน
ครับ
Wish I Never Met You นะคะอย่าลืมเข้าไปดูใน YouTube ของเราเอง EarthPatravee นะคะ
นี่สวยแซ่บ
ใครเคยฟังแล้วก็ฟังอีก
อืม
เพราะว่าคือมันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำซิงเกิลต่อไปแล้วจะมีทุกๆคนรอฟังอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะทุกคนจะดึงซึ้งแล้วเนี่ย
ฝากด้วยฝากด้วยนะครับไปติดตามได้ที่ไหนพี่อู๋ไหนเปิด
Channel หน่อยมีอะไรบ้าง
channel ของน้องเอิร์ธอันนี้ IG
EarthPatravee
IG น้องเอิร์ธ
IG เล็กน้อยจะอยู่ในช่อง Hobbies นะคะก็จะเป็นแบบ
อันนี้
อันนี้คือ
Facebook
เพจใน Facebook ครับ EarthPatravee กีตาร์สวยมากเลยอะลมบนอะ
ชื่อเดียวกัน อันนี้ Twitter ใช่ไหม
อันนี้ Twitter
มาชื่อเดียวกันหมดนะทุกคน
โห
EarthPatravee
อันนี้ TikTok นี
ใช้คำว่าเอิร์ธพี
่ TikTok หนูมีคอนเทนต์อะไรบ้างใน TikTok คะก็เที่ยว
เที่ยว
เต้นไหมเต้น
นั่นนี่นู่น
เคยพยายามเต้น
ครับ
มันไม่ค่อยรอดค่ะ
ถ้าเคยแล้วไม่ชอบก็หยุดเนอะพวกเราเนี่ยหมายถึงพวกกูด้วยเนี่ย
ไม่ถนัด ใช่
มัน
ก่อน
ถ้าไม่ชอบ
อันนี้ YouTube นะครับ
เขาบอกว่าเร็วกว่าออกเพลงใหม่ก็ปั่นจักรยานนี่แหละครับ ครับผมครับผมอันน
Music Move
ี้ ค่ายนี่ Music Move
ใช่เปิดวาร์ปค่าย
โอเคนะครับ
นะครับ IG ค่ายก็ไปติดตามกันได้ถ้า
เยอะมากมีหลายค่ายตอนนี้น่าจะโอ้ยหนูก็ตามไม่ทันแล้วอะ
Move อ๋อมัน Music Move นี่คือมันคือค่ายเป็นแบบเป็นเฮดใหญ่แล้วหนูอยู่ไหนหนูอยู่บ็อกซ์เหรอหนูอยู่ไหน
ใช่ หนูอยู่คนเดียวคนเดียว
ฮะ
อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย
คือหนู เป็น introvert
ก็ไปติดตามกันได้นะครับ
โอเคเรียบร้อย
ถ้าฟังเพลงพอ แล้วก็แนะนำเลยถ้าชอบฟังเพลงนะไปดูน้องเอิร์ธเล่นสักทีนึงแล้วชอบเลยโอ้น่ารักเวลาร้องเพลงมีเสน่ห์สุดๆสุดๆขอบคุณนะครับ
บรรยากาศดีๆเนาะ ขอบคุณพี่เอิร์ธอีกรอบครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เจอกันครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทุกคนครับ
ค่ะ
ครับ
เจอกันสัปดาห์หน้าทุกคน
ขอบคุณนะคะ